เห็นละเห็นละ
หลบระเบิด มึงมาหลบระเบิดกูปะหรือหลบหลบคนเดียว
หลบด้วยเนี่ย
อ๋อ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เฮ้ย
อู้
I can't slow it down.
ระเบิดระเบิด
เฮ้ยยิงด้วยพอดียิงด้วย
I can almost reach you. Whoa, mine! Mine!
เอ้า
อ้าวไอ้บอส
จะโดนเศษเหล็กเกี่ยวขา
<laughs> พ่อ
กดชิปพุ่งหน้าเลย
Try to steer towards me. I can almost reach you. Whoa, mine!
โอ้ยโดนเหมือนกันเลยโดนที่เดียวกันเลย
โดนเศษเหล็ก
กูรู้แล้วโอเค <laughs>
I can't slow it down. Try to steer towards me. I can almost reach you.
อุ้ย เชี่ยระเบิด
Whoa,
ฮึบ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 
อุ้ย
ไอ้เชี่ยอะไรวะเอ้ยโอ้โหเสียว
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 มันมีขึ้นด้วยเหรอ <laughs> มันทางหน้าจอนี่หว่านึกว่ามีแค่ซ้ายขวาโถ
ใช่เราจะมานับกันนะว่าใครตายเยอะกว่าคนที่ตายสองนะฮะ
Slow it down. Try to steer towards me. I can almost reach you.
เฮ้ยโอ้โหเสียว เอ้ยเชี่ยโดนอะไรไอ้บอสสองสอง
เอานั่น เกี่ยวไอ้ไอ้ไอ้คนที่ที่เดิมเลยมันเกี่ยวเศษเหล็กนิดเดียวอะ
นิดเดียวอ่ะเฮีย
พุ่งอะก็ชิปพุ่งไว้
I can't slow it down.
จะพุ่งทำเฮียอะไรเดี๋ยวโดนระเบิด
ลงล่างเลยลงล่างไม่ได้
Whoa, mine!
เฮ้ยเชี่ยเสียวว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเสียว เสียววุบเลยขึ้นขึ้นขึ้น
คนที่ขึ้นคนที่ผ่านร่องผ่านร่องมาคนที่
ลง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 เท่สัตว์ เท่สัตว์
ยิงคนที่อย่าลืมยิงไม้ด้วย
เฮ้ยจ้าระเบิด
คนที่ลงหน้าอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหเสียวสัตว์ ยิงเฮ้ยไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีกระจิกกระใจกันยิงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อุ้ยไอ้บอสมึงตายอีกแล้วนะ
เฮ้ยก็ยิงไม่ทันอ่ะช้ากระสุนอยู่
สามแล้วนะไอ้บอส
โอเคจะผ่านอยู่แล้ว
I can't slow it down. Try to steer towards me. I can almost reach you. Whoa, mine! Mine!
คือพยายามอย่าเบียดกันดิ กูเสียว
ไปข้างบนนะไหม
กูไปข้างล่างที่เดิมที่เดิมเหมือนเดิม อุ้ยเสียว
Isaac, where are you? I'm coming. Just hang on.
เฮ้ย
อุ้ยสัตว์ไอสัตว์มึงอย่า มึงอย่าเกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โหเสียวเสียววุบเลย
คนที่ยิงช่วยยิงโอ้ย
ยิงอยู่ใจเย็นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายคือซ้ายบนซ้ายบน
โอ้โหไม้ไม้ไม้
โอ้ยเยอะมาก
Hey, watch it! Watch it! I can't see around it. Then
คนที่พุ่งพุ่งตามกล่องมาเลยพุ่งตามกล่องมา
Oh no!
โอ้ยเสียววูบเลย
I got it! Get it under control!
I'm full thrusters!
ฟูลเตอร์
Uh, it's slowing! Oh. Okay. Uh, okay. There we go.
โอ้ย
ไอ้บอสมึงตายเยอะสุดเลยนะเมื่อ
Jesus.
กี้
Let's not do that again.
กูตามไม่
เฮ้ยมึง เห็นมึงเห็นมีคนเกาะอยู่ปะ
Can you make it to that cargo dock?
ก็มึงก็เขาดีเกาะอยู่
Yeah.
ไหมเหรอ
Yeah, you think there's air on board?
กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
อ๋อไอ้นี่ไงกัปตันอ่ะ
Ellie's S O S is coming from somewhere inside, so let's hope so.
โอ้ยกระสุนจะหมดเหี้ยไม้โคตรเยอะเลย
หาสัตว์
ยังไงถังออกซิเจนเอาไงของกู
ไหนวะ ไหนวะไหนวะ
Oh, God, it looks like the power's out everywhere.
กูกับมันกระทืบเหี้ย
There's no way to activate the
อะไรก็ไม่รู้
ไอ้
cargo
อ๋อกระทืบ
เหี้ย
I think there's a manual crank on the other door. See it?
Right. I'll see if I can get inside.
ไปคนดีไหม
ใช้ไงวะ
นี่มานี่เราต้องเข้าไปเปิดประตูให้มันมันเปิดประตูไม่ได้ขึ้นมาสิขึ้นมาสิพอดี
ฮะ
กดอัลติเนต
Alternate Alternate อะไร
ตาเนตอ่ะเออ
อ๋อเวนคีย์บอร์ดจะพัง
Well, we've got air. Done.
Any sign of Ellie?
No. Looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Hang on.
เฮ้ยเปิดไม่เออ
นานนะ บางทีที่นานมันน่าจะเป็น loading อยู่อะแบบกำลังโหลดเชื่อมต่ออะไรสักอย่างกระสุนข้างหลังมีอีกอะไรอะเมื่อกี้อะไรวะ Heavy Standard Frame ได้ปืนใหม่วะ
ไม่ใช่ที่จับ
อ๋อที่จับเหรอคืออะไรวะ
เอาไว้ครับพอดีจะเปิดประตูนี้ต้องกด F สองครั้งนะ
ฮะ
เนี่ยต้องกด F สองครั้งต้องกด F จับแล้วกด F อีกที
อ๋อเพื่อเปิดใช่ไหม
It's getting hard to breathe. How much longer?
teleport ไปเลยเฮีย
Yeah, we're working as fast as we can.
Mark's really pale. I can't stop the bleeding.
Shit. Hey, Isaac.
ปั่นเฮียโคตร
Okay, meet me at the door. I can let you in from this side.
ง่าย สัตว์ ง่ายกว่าเล่นซิงเกิลอีก
All right, there. Now get in here.
ง่าย กว่าเยอะ
Give me a hand.
อืมซิงเกิลกูเล่นระดับ hard เนี่ยกูมาเล่น co-op ระดับ hard แม่งโคตรง่ายอะอีกอย่างไอ้เฮียนี่ปืนมันโหดด้วยแม่งปืนยิงระเบิด
เฮ้ย เฮ้ย กดดิเปิดดิ
เปิดไงวะ
อ๋อต้องกดพร้อมกันกดที่กด F F
อ๋อโอเค
Isaac, Ellie's S O S is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
อะไรมึงอะไรมึง
Send me the coordinates.
อะไรมึง
I'll go check it out.
ไอ้ไอ้ กัปตันเฮียนี่
Here you go. Don't stray too far.
ทำเฮียอะไรเป็นมั่งเนี่ย ฮะ
That's an order.
<laughs>
ทางไหนวะ
กด B
ปะ
ไปไหนวะอ่าบอสนำเลย
อ้าวกูยิ่งขี้กลัวอยู่ให้กูเนาะ ลงศพ
Jesus. Coffins everywhere.
Coffins.
Looks like some kind of a funeral.
Coffee.
Executions.
Why do you say that?
เฮ้ย
Bloodstains on the wall are head height.
It's a dead end. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
Ah, can we cut through it?
No. That did it. And there's a bench on the same circuit.
Bench?
With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon than this one.
Yeah, yeah, smart thinking.
ใช้ไงอ่ะ
ตัว E
ใช้ไงอ่ะ ทำไงอ่ะ E Heavy Standard Frame
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรอีกอะ
ขึ้นไปยัง
ขึ้นไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูต้องทำด้วยใช่ไหม กดดิ
รีบรีบลองยิงดิ
ฮะ
ปืนอะไรวะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่กูอัปเกรดปืนไม่ได้เลยวะ
Son of a... Hey guys, we're in trouble.
What is it? What's going on?
I just got jumped by what's left of the crew.
What? No one could have survived out here that long.
They didn't survive. They got turned into those things.
บอส
Okay, what do we do?
อ่า
จะไปหาของพวก
You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts.
อัปเกรดมันยังไง วะ
If they get close,
มันจะมีอยู่นี่
shoot for the limbs. You got that? I said you got that!
มีอะไร
Yeah, yeah, okay, okay.
มันจะมีตกตามทางแหละพี่สัน
อะไรวะ
ของ drop ของอัปเกรด
ได้ของ reload มาละอันนึง
เฮ้ยตัวเหี้ย เคบอสเมฟ
กูกูตกใจเรื่องเลย
<laughs> กดทีครับ
กดไปตั้งนานแล้วอุ๊ย
อ๋ออ๋อมันโหลดอยู่ อะไรวะ อะไรวะ อุ้ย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 สัตว์เอ้ย ห้องตายเล่นกูตกใจ
ใช่
กระทืบซะ
ที่ตรงนี้มีของตรงนี้มีการ์ดอัปเกรด
ไอ้กล่องนี่มันคืออะไรวะกล่องที่เราสามารถยกได้
ต้องทิ้งของอะไม่มีของเต็มแป๊บนึง
ไม่ใช่ไม่ต้องทิ้งมันเป็นการ์ดอัปเกรด
เก็บไม่ได้ไง
อ๋อ ไปทำอะไรของเต็มอะ ต้นไม้กิฟกิฟมาก็ได้มา เอา
ไม่ต้องเดี๋ยวทิ้งยา ยาเยอะเกิน ได้แล้ว มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
วันที่มาเปิดสิครับ
ไหนอะ
ไม่ต้อง
เอ้า
คือมันมันไม่ได้ให้เปิดด้วยกันเว้ยแต่ว่า Lady first
Out of the woodwork! Fire! Fire! Isaac, where the hell are you? Almost to the crossover tube.
They just keep coming!
Sir, we're running low on ammo! Make a barricade!
เฮ้ย กูลงไม่ได้
Just keep them out a little longer.
บล็อกทาง
อ๋อ มึงลงไปคนเดียวเหรอ
เปล่ามึงอะลงมาด้วยลงมาสิ
ลงไม่ได้
ลงได้
ติดเนี่ย ลงไม่ได้ ladder block by partner
เดินออกไปมาเออเมื่อกี้บอสยืนบล็อกทาง
เออ ไหนวะ มึงอย่าอย่าทิ้งกูดิเฮีย Ultimate โอ้ยกูยังต้องมาสู้กลาง กลางอากาศ มึงจะพลิ้วไปไหนเนี่ยไอสัตว์ ตัวแย้นี่ก็
โอ้ย โอ้ยระวัง โอ้ย
ตัวเหี้ยอะไรวะ แม่งอยู่ตรงใบพัดไอ้เหี้ย
อุ้ย เสร็จสิ้น เนี่ย
ทำมันสูงนี่เนี่ย
กดเปิดไปแล้ว
เอาเหรอ
Norton, you there?
Yeah, yeah, I'm here. All right, I think that's holding them for now.
ด้วยพอดีหมุน
Good. The S O S is coming from directly above me.
หมุน
And it looks like I found the ship's primary generator.
ไม่ใช่ ข้างบน
ข้างบน
If I can get power going, it should unlock the crossover for you.
เฮ้ยคนที่มา
All right, what about you?
ไหน
Uh, there's an elevator here that goes straight up the spire.
เสร็จยัง
I'll meet you at Ellie's coordinates.
คนที่ลงก่อน
ไหนอะอ๋อ
คนที่ดึงลงคนที่ดึงลงเดี๋ยวหมุน มาแล้วมาแล้ว
ทำไงวะ อ๋ออ๋ออ๋อกด C ใช่ป่ะ
อ่าฮะ อุ้ย
อุ้ยหลังหลังหลัง
พอตอนนี้กูกับมึงถึงกันเลยนี่
นี่กดค้างไว้กดค้างไว้ ถึงไหนแล้วไม่ได้
ถึงกำลังดึงเสาที่สามลง
คนที่ดูหน้าไว้พอดูหลังให้
มีของเอ้ย มียาขวดใหญ่ บอส เฮ้ย หลังหลังหลัง กระจายเลยมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเปิดเครื่องละ โคตรอลังการ
ไงต่อวะ
นี่คนที่กดซ้ายมือกดค้างไว้
ตัวอะไรตัวอะไรมา
คนที่ข้างบน
Hey, hey, we have power. The crossover just opened up.
You're welcome.
Rosen, Locke, you stay put. Isaac Carver will rendezvous at the Spire.
Got it.
อ่ะมึงไปตอนนั้นตรงนั้นตอนไหนวะเนี่ย
ใครคุ้มกันคนที่ เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่คุ้มกันนะ
ลงใช่ปะลงไปใช่ปะ
อ่าฮะ ผิดทาง
เอ้าไอสัตว์ปวก <laughs> โคุยเฮ้อ อันนี้อะไร Ladder block by partner
บอสขึ้นอยู่
รู้รู้รู้ ขึ้นตามได้แต่ว่าใกล้กันเกินไปไม่ได้ ตูดเหม็นเฮียเดี๋ยวตดใส่แล้วล้ม นานโหลดนานโหลดนาน ช้าอีกไอสัตว์ไอสัตว์
อย่าตกใจสิเปิดลิฟต์
มึงเปิดมึงเปิดลิฟต์กันได้ยัง
เปิดแล้ว
เออมึงขึ้นมามันตัดฉากสกรีนไอ้สกรีนอะ
ดูแล้วไอไอแฟตคลา
มึงมึงมึงดูไอ้เสื้อเหลืองไอ้เสื้อเหลือง ดูหน้ามันอะ
ทำไมวะ
ไอ้เสื้อเหลืองอะ เห็นยัง
แป๊บนึง